ส่วนคุณฝันดีฝันเด่นนะคะ ศิลปินดารานักแสดงค่ะนำทีมใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกัน มาทำอาหารเลี้ยงทหารกล้าหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรีค่ะ ที่หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรี ตำบลทับไซ อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี นาวาเอกนพโรจน์สิริปริยพงศ์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรี ได้ต้อนรับนะคะ คู่แฝดศิลปินชื่อดังค่ะ คุณฝันดีฝันเด่นจันยาธนากร พร้อมกับคณะจิตอาสา กลุ่มใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกันที่ได้เดินทางมาประกอบอาหารปรุงสุกเพื่อเลี้ยงมื้อกลางวันให้แก่กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่รักษาอธิปไตยของชาติ โดยกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ ทางกลุ่มใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกันได้จัดเมนูเบอร์เกอร์และอาหารปรุงสุกหลากหลายกว่า สิบสอง บูธมามอบความอิ่มอร่อยมาร่วมสร้างความสุขนะคะให้แก่บรรดาทหาร โดยมีส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่ร่วมสมทบอาหารและสิ่งของที่จำเป็นเพิ่มเติมด้วยค่ะ พร้อมกับมาร่วมทำกิจกรรมสันทนาการผ่อนคลายกับทหารในพื้นที่อีกด้วย ซึ่งคุณฝันดีฝันเด่นนะคะบอกว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้ถือเป็นการแทนใจประชาชนทั่วประเทศที่ต้องการส่งกำลังใจและคำขอบคุณไปยังทหารผู้เสียสละ แล้วก็ยังเล่าว่าทางกลุ่มใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกันได้เดินทางมามอบสิ่งของบรรเทาทุกข์และกำลังใจให้กับหน่วยทหารตามแนวชายแดนหลายจังหวัดอย่างต่อเนื่องโดยก่อนหน้านี้ค่ะก็เพิ่งมาที่หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรีเช่นกัน โดยคุณฝันดีฝันเด่นบอกว่าการทำงานจิตอาสาเนี่ยทำงานร่วมกับกองทัพเรือมากว่า ยี่สิบ ปี รู้ดีว่าทหารเปรียบเหมือนผู้ปิดทองหลังพระ เสียสละปกป้องประเทศและช่วยเหลือประชาชนในยามยากลำบาก วันนี้จึงอยากเป็นแรงใจจากแนวหลังสู่แนวหน้า ให้ทหารทุกนายนั้นมีกำลังใจปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติอย่างเต็มกำลัง โดยบรรยากาศเนี่ยนะคะก็เต็มไปด้วยความสุขรอยยิ้มความอบอุ่น แล้วก็ความผูกพันค่ะ ระหว่างทหารกับประชาชน ซึ่งก็เป็นการตอกย้ำถึงพลังน้ำใจนะคะที่พร้อมเคียงข้างกันในทุกสถานการณ์ค่ะ